สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พามาดูกุหลาบสายพันธุ์แปลกแล้วก็กำลังเป็นที่ต้องการและกำลังหายากอยู่ในตอนนี้นะคะ เป็นกุหลาบ Beauty Queen Rose น้องตรงมาจากทางภาคเหนือเลยนะคะ และเป็นไม้หายากในตอนนี้ ที่มาที่ไปของน้องไม่ระบุประเทศว่ามาจากประเทศไหนนะคะนำเข้ามาจากประเทศใดแล้วก็ไม่มีข้อมูลมากมายด้วยค่ะ น้องเป็นกุหลาบทรงถ้วย ดอกสีชมพูนม กลีบบางแต่แน่นเป็นเกลียว เป็นทรงถ้วย มีหนามออกดอกเดี่ยวและดอกเป็นช่อ ดอกช่อนี่มี3ถึง5 6 หรือ 8 ดอกเลยนะคะ มีใบแหลมเขียวเงา เป็นใบแปลกๆ หนามไม่ดุมาก เป็นกุหลาบทรงต้นตรง สูง และไม่ได้เลื้อยเก้งก้างนะคะ วันแรกที่ได้มาก็งงกับต้นนี้ว่าเป็นสายพันธุ์อะไร พอเข้าไปในกลุ่มของกุหลาบนะคะ เราก็ไปถามแอดโอ ขอโทษค่ะ แอดโอเข้ามาตอบว่าเป็นสายพันธุ์นี้นะคะ เราเลยไป search หาใน Google ก็เลยเข้าใจว่า อ๋อ พันธุ์นี้นี่เอง แล้วเราได้มาโดยบังเอิญ ก็รู้สึกภูมิใจนิดๆนะคะ และถ้าอยากหากุหลาบแปลกๆ และไม่ต้องไปไกล ใครอยู่แถวแถวมินบุรี จตุจักร มินบุรีอย่างเงี้ยนะคะ ไม่ไกลมาก หรือมีโอกาสได้มานะคะ ให้ลองมาดูค่ะ ร้านนี้เปิดเสาร์อาทิตย์ อยู่ตรงกลางนะคะ ระหว่างสวนจตุจักร จะมาจากฝั่งตลาดมินหรือฝั่งสุวินทวงศ์ก็ได้ ร้านจะอยู่ตรงกลางใกล้ๆศาลนะคะ ศาลจีนนะคะ ศาลเจ้าพ่อกวนอู ถ้าจำไม่ผิดนะคะ ดอกเขาจะเป็นเกลียวๆแบบนี้เลยค่ะ แต่ใน Google ที่เราดูเขาก็จะเป็นถ้วยกว่านี้นะคะ อันนี้มาถึงเราเขาก็จะเป็นเกลียว แล้วก็ไม่บานมาก คงจะเกิดจากอากาศที่กรุงเทพเขาเลยช็อตนะคะ ทำให้การบานของดอกเปลี่ยนไปเนี่ยเป็นเกลียวแล้วก็เป็นสี่มุมเลยนะคะ ใบเขาก็จะเงามาก เป็นเอกลักษณ์เลยค่ะ และเขาบอกว่าทนโรคมากเลยนะคะ สายพันธุ์นี้ลงกระถางก็สวยลงดินก็ดีค่ะ แต่กระถางเนี่ยขอให้กระถาง 15 นิ้วคงจะสวยมากนะคะ และก็ใช้ดินกุหลาบปรุงดินดีๆ เขาจะออกดอกดกมาก ดูแล้วเขาทนโรคมากๆเลยค่ะ จนพอมีความรู้สึกว่าเขาเป็นกุหลาบประเทศอะไร และเขามีกลิ่นหอมและฉุนมาก ฉุนกึกเลยค่ะ แต่เป็นกลิ่นเฉพาะตัวนะคะ ที่ใครแต่ละคนเนี่ยจะมีความรู้สึกของกลิ่นไม่เหมือนกัน แต่สำหรับเราเนี่ยฉุนกึกค่ะ ต้องใช้คำว่าฉุนกึก เขาเรียกว่าหอมฉุนกึกอะค่ะ หอมหนักมาก อารมณ์ประมาณนี้เลยค่ะ อยากให้เพื่อนๆได้ลองตามหานะคะ ตอนนี้ก็มีขายตามเพจนะคะ หรือตาม IG ก็จะมี แต่ว่าไม่แนะนำว่าร้านไหนนะคะ เพราะว่าเราก็ไม่เคยสั่งอะค่ะ แต่เห็นใน IG ในเพจก็พอมีบ้าง แล้วลองไลฟ์ทาง ถ้าเกิดมีไลฟ์สดเนี่ย ลองถามเจ้าของสวนดูนะคะ คลิปนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ